สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดนะคะ ในช่องพัชชีมามิชิค่ะ วันนี้ค่ะพัดจะมารีวิวนี่เลยจ้า เจ้าตัวโมบายนกฮูกนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาโมบายแล้วก็อยากได้โมบายราคาถูกนะคะ ติดตามรีวิวนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะพัดจะมาเปิดกล่องรีวิวนะคะ พร้อมวิธีประกอบและติดตั้งเจ้าโมบายนกฮูกนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแพคเกจจิ้งนะคะที่พัดซื้อมานะคะ อันนี้พัดซื้อมาจาก Lazada นะคะ ราคาก็ 200 กว่าบาทนะคะ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะเป็น 295 นะคะ แต่ยังไม่รวมส่งนะ ถ้ารวมส่งก็ 300 ต้นๆนะคะ นี่นะคะ คือตัวแพคเกจจิ้งค่อนข้างดีเลยนะคะ เหมาะกับเด็กตัวนี้นะคะ เหมาะ กับเด็กตั้งแต่ 0M นะคะแล้วก็คือตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นด้านในกล่องทั้งหมดนะคะ ก็จะมีตัว ยึดนะคะ นี่นะคะ ตัวยึดโมบายนะคะกับเปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ห้อยโมบายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโมบายนะคะ ก็จะเป็นรูปหมีนะคะ และอันนี้คือมันจะมีรีโมทมาให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายที่คล้องต่อกันนะคะ แล้วก็ ส่วนสำคัญเลยนั่นก็คือตัวนกฮูกนะคะ ก็คือเราจะสั่งการผ่านรีโมทได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบกันเลยนะคะ คือเริ่มจากนะคะ การเริ่มประกอบนะคะ ก็เริ่มจากนำไอ้ตัว สาย มันจะเป็นแบบ สาย ผ้านะคะ กับห่วงนะคะ เพื่อที่จะมาต่อกับตัวของ โมบายนะคะ วิธีการมันก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือคล้องไปเลย คล้องไปกับ ตัวโมบาย4แฉกนี้นะคะ ก็คล้องให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ นี่ค่ะ มันจะไม่ยากนะคะ คือแบบมันมีแบบล็อก ให้เราแบบเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เราก็แค่คล้องไปตามล็อกของเขาเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราแบบคล้องตัวเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคล้องตัวโมบายนะคะ นั่นก็คือ จะเรียกว่าอะไรดีน้องหมีแล้วกันนะคะ ก็จะมีหลากสีเนาะ เราก็แบบว่าคล้องลงไปกับห่วงด้านล่างนะคะ ที่เราประกอบนะคะ ก็ทำให้ครบทั้ง4ตัวเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะนำมาคล้องตรงกลางนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเรื่อยๆนะคะ เราไม่รีบค่ะ โดยรวมนะคะอาจจะ คือเรามองว่าวัสดุมันก็ ไม่ได้แบบขี้เหร่มาก แล้วก็ไม่ได้แบบดีมากนะคะ ด้วยราคาประมาณนี้นะคะ เรามองว่า โมบายตัวนี้นะคะ เราซื้อมาคือเราคงไม่ได้ใช้งานนานนะคะ ก็เลยคิดว่าเอาราคาที่พอประมาณให้น้องได้แบบว่าได้เสริมพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็เลิกใช้อะค่ะ ก็เลยไม่ได้อยากลงทุนแพงมากนะคะ เสียดายเงินค่ะ คือเราว่าหลายๆคนก็อาจจะบอกอยากได้โมบายเนาะ แต่ว่าก็ดูแล้วก็ ไม่กล้าตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย เราลองซื้อมาแล้ว เพราะเราก็คิดว่าลองซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ เราก็ประกอบตัวตรงกลางนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะคล้องกับตัวเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะคล้องด้านล่างกับตัวนกฮูกแบบนี้นะ นี่ค่ะ
โอเค
แต่ไอ้ตัวนกฮูกนะคะ มันจะต้องใช้ถ่านนะคะ จะเป็นถ่านก้อนเล็กอะค่ะ น่าจะเป็น AA นะ ถ้า เป็นถ่านก้อนเล็ก ใช้ทั้งหมด 3 ก้อนนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะใส่เนี่ยค่ะ เราก็ต้องไขน็อตออกมาเนาะ แล้วก็ใส่ถ่านลงไปนะคะ 3 ก้อน ก็ค่อยๆทำกันไปนะคะ เรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดนะ 3 ก้อนนะ พอแบบว่าเหมือนแบบ พอเราใส่ไปนี่คือเครื่องมันจะทำงานเลยนะ แต่ว่า เดี๋ยวเรานะคะ จะใช้การควบคุมโดยรีโมทเนาะ พอใส่ไขน็อตเสร็จ ใส่ถ่านเสร็จนะคะ เราก็ไขน็อต เก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราต้องเซฟสุดๆนะคะ เพราะว่าของลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ สำหรับรีโมทนะคะ ให้เราดึงตัวแผ่นพลาสติกออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะกดไม่ได้นะคะทุกคน เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเสียงเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการใช้รีโมทอีกทีนึงนะ ในช่วงท้ายนะ เดี๋ยวเราจะ ไปติดตั้งกับ เตียงนอนน้องกันนะคะ
Volume is full. Please. Soldier.
Teacher, farmer, driver.
มาถึงขั้นตอนของการ ประกอบกับเตียงนะคะ จริงๆเขาจะให้สติกเกอร์มานะคะสองอันนะคะ แบบนี้นะคะ คือให้เราติดกับตัวไข ของเขาก่อนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะค่ะ ติดกับเตียงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองติดด้านหัวเตียงก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะพอเหมาะหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็จะประกอบไอตัวของ
มามามา
คันของตัวโมบายนะคะ ด้านบนนะคะ ก็สวมลงไปแล้วก็หมุนแบบนี้นะคะ เราก็หาตำแหน่งที่เหมาะสมนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีสติกเกอร์อีกอันนึงนะคะ ที่อยู่ในกล่องนะคะ ทุกคนก็เอามาแปะ เพื่อที่ว่ามันเหมือนจะเป็นตัวแบบเหมือนยึดล็อกให้มันแบบอยู่ให้มันแน่นอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็ไขเจ้าตัว เขาเรียกอะไรดีอะแกนโมบายหรือเสาโมบายอันนี้นะคะ เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ เอาตัวโมบายที่เราประกอบเมื่อสักครู่นะคะ ของติดเข้าไปด้านบนแบบนี้นะคะ สรุปนะคะ พัดเลือกที่ติดที่ตำแหน่งปลายเตียงนะคะ เวลาที่ ให้น้องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหันหัวน้องมาอีกทางนึงนะคะ หรือไม่ก็เลื่อนน้องมาอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นวิธีการใช้รีโมทนะคะ หน้าตารีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะกดที่ปุ่ม on off ค่ะ on off ก็คือจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ต่อมาค่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เป็นนี่ อันนี้เป็นเพลงนี่ค่ะ เป็นปุ่มเพลงแบบนี้นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ มันก็จะมี และสมมุติว่าเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือก เป็นเพลงที่1 เพลงที่2นะคะ สมมติว่าเราใช้เพลงต่อไป เราก็กดปุ่ม2 ถ้าเป็นอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น3 อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนให้เราไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเล่านิทานนะคะ
Intelligent Duck.
นี่ค่ะ เป็น story นะ คะ
The little duck was caught by the fox on his way home near to the village. But
Music ค่ะ
no.
เราก็สามารถเลื่อนได้เหมือนกัน โดยที่กดปุ่มนะคะ 1 2 3 นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเลื่อนไปนะคะ อันนี้เป็นเพลงค่ะ สมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นเพลงที่ 5 6 เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี education นะคะ มันก็จะเป็นเหมือน
English.
เป็นคำศัพท์ต่างๆนะคะ
Mother, aunt, nurse, police, soldier.
ตัวนี้นะคะเราสามารถ ตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ เป็น timing นะคะ
Time setting 10 minutes.
เนี้ย 10 minutes นะคะ สมมติว่าเราตั้งเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเปิดเพลงไปนะคะ พอ 10 นาที มันก็ จะปิดให้เรานะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังกด stop ได้ กด stop นี่คือไม่ใช่ มันก็แค่หยุดไปเฉยๆนะคะ มันไม่ใช่แบบเป็น แล้วเวลาหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะกลับมาเล่นได้อีกนะคะ มันจะไม่เหมือนกับ on off นะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังมีสามารถเปิดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ สมมติว่าเราเปิดเพลง ถ้ากดปุ่ม stop แล้วต้องกดกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเล่นได้ต่อนะคะ สมมติว่าเราจะกดเพลง แล้วเราจะ ปรับลดเสียงนะคะ เราก็กดวนไปเรื่อยๆค่ะ กดตรงวอลลุ่มนะคะ อันนี้นะคะ มันก็คือเหมือนเป็นเสียงแบบดังสุดแล้วนะคะ แล้วเราค่อยกดไปอีก นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเสียงที่ เบา หลังจากที่เราเลิกใช้งานแล้วนะคะ เราก็กด off นะคะ มันก็จะขึ้นเสียงแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าจบการทำงานนะคะ
นี่นะคะน้องก็สนใจ คำศัพท์นะคะ น้องเพิ่ง1 เดือนนะคะกับ 22 วันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนะคะที่พัดนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ พัดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องพัชชีมัมมี่ทีกไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปแล้วละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ